องคน
เออ สองคน
แต่ลูกก็มีแต่คน
กระสร้างกระสร้างถามว่า
แต่บ่ได้
กันนะบ่
เมีย
บ่
เอาภาพ
เจ้า
มาพร้อมกัน
กันบ่ เออ เอาว่ามา
หมายความว่าพูดที่แรกอะ
เออ
นั่นนั่น
อืมอืม
มาหาผู้ที่สองเนี่ยพัฒนาดอกมันก็
อืม
เอาเธอละ
ปริยา
เจ้าบ่เป็น
คน
ดี
อืม
เจ้าบ่เอาก่อนเขาจังว่าป๋าเจ้า
โอ้ครูขนาดเลยสี่
เออเขา
บ่
พร้อมเลย
เขาคือจังเขาคือจังโทร
บ่ได้เอาก่อน แต่ว่า
เธออย่าซี้
หาเจ้า
เอามาเฮ็ด
หน้า
อยู่
งานอยู่
สิเธอ
จะ
พี่
อย่าซี้หน้า
ซีหน้าเพื่อน
เอาก็ไปไปมามา
นี่
เออ
อืมจะไปติดสาวอยู่พุ่น
มันโมเมน
เอาสิซะ
บ่เอาเอาก็มาอยู่กับ
ตัวเว้าให้มัน
ไผล่ะ
ผู้นี้
ละเอียดยิบเลย
เอาฟังบ่อย่าเฝ้า
เออ
เออมันยังบ่ได้ซออีก
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอาให้มัน
เอาฟัง
ให้ให้ อธิบายมาเบิ่ง
สอบสวนคนสอบสวน
เออ
แมนอธิบายมาเบิ่ง
นี่
บ่นี่เป็นตาย้านเว้ยสี่หน้าพร้อมโอ
คักๆว่าไปมาไปมานี่ไผไปมาเจ้าบ่
้
เออตำรวจกับบ่ปานได้
เอาไปมา
เออ
สอบ
โตไปมาจากอุบล
บ่บ่
สารวัตร
บ่
สี่
กับ
จาก
ขนาดแล้วบ
บ่มาขากได้
พิจิตร
พิ่จิตร
มือเสาเนี่ย
ไป
ไปใส่
จักหน่อยสิตบโตะได้ดิ
อุ้ยบ่ยาก
นครศรีธรรมราช
เออ
เออเดี๋ยวเบิ่งเออ
เออ ไปนครศรี
ช่วงนั้นช่วงมาท่านได้
อืมอืม
ไปอำเภอ
กำลัง
อืมเอาฟัง
นะ
เออเอา
ฟังเพิ่นเออ
พัฒยา
เออนี่
อื้อ
กับบ่ทันได้ยาหมายความว่าแต่งงานนี่ล่ะก่อนแต่งงานนี่ เจ้าเอาเมียมาคนจังหวัดหยัง
สีหน้า
ผู้แรก
ผู้แรกนครศรีธรรมราช
เออไปมานี่อยู่จักปี
เออเอาอะไร
สิบเจ็ดปีอยู่กับเพิ่
สิบเจ็ด
อืม
นสิบเจ็ดปี
บ่มีลูก
อืม เอาสิบเจ็ดปีปานนั่น
อืม
เอาก็ยังว่ามันสิบเจ็ด
ไอ้ผสมเทียมมันปีหาเทือพอไปตรวจแล้วมดลูกย้อน
ก็ยังว่ามันสิบเจ็ดเจ็ด
อืม
มดอัน
จังได
มดลูกเจริญเติบโตผิดที่เขาภาษาหมอเขานะ
เออเออเออ
เออมัน
มัน
เออ
ก็เรียกว่ามีลูก
ก็บ่มีโรคอยู่แล้ว
อ่า
อืมแสดงว่า
ผสมเทียมก็บ่ได้
เออบานนี้สรุป
อ่า
ผสมเทียมรถมาบ้านนี่ขี่มอไซค์ไปไสเสยมันก็บ่อยู่เพราะว่ากัน
บานนี้สรุป บ่ได้สนใจว่าเจ้าของว่า
ผสมมาต้องอยู่บ้านซื่อๆนะอย่างน้อยสองสามมื้อ
เออเพราะว่าเพราะว่ามดลูกเจ้าของบ่แข็งแรงเนาะ
อันเมียนั่นบ่เมียนั่นบ่ เมียนั่นบ่สมเทียมมาแล้ว
อืม
สมเทียม
โอ้ยว่า
ปานงัว
บ่ติด
มันคุยว่ามันหัวเนาะ
บ่ติดจังว่า
กูละเงินไหล
เพราะว่าหนึ่ง
ผสม เอาเสื้อ
มดลูก
มันมีภาษาที่มัน
ไผเอาเสื้อเจ้าบ่
มดลูกเจริญเติบโตผิด
ดูดีกว่านี้บ่
ว่า
ที่
บ่
ไม่เชื่อว่าไม่เชื่อเจ้าบ่แข็ง
ทำคลิป
บ่เอาน้ำเสื้อเจ้าบ่เอา
แรงบ่
เอาน้ำเสื้อไป
น้ำ
ว่าไม่เชื่อเชื่อ
ในห้องแล้วแม่
มันมีภาษาดี
เจ้าบ่แข็งแรง
น้ำเสื้อเขาเอา
กว่านี้บ่ที่ว่า
บ่ เอาว่าทำคลิปทำ
เฮ้ยขอถามเจ้าแน่
เออเออเออ
หยัง
ว่า
โอ้
บอกอันทำ
ด็อกเตอร์เป็น
ทำคลิปเหมือนมันมันยาเออ
ด็อกเตอร์ไอ้ขอถามเจ้าแน่เจ้าเสื้อบ่ดีแห้งปานนั้นบ่
บ่บ่
บ่แม่นหมายความว่า
บ่ปานงัวปาน
ชัดเจนเองเนาะ
ผู้หญิงนั่นเพิ่น
ปานงัวกล้วย
มดลูกย้อนนะ
บ่
โอ้ยบ่ลูกยอ
มันยาก
คอยว่าแม่เจ้าบ่
มันต้องผสมเทียม
บ่
มันบ่แข็ง
เข้าไป
อัดเอาเลยเถอะอัดมัน
บ่คอยว่าเจ้าเสื้อบ่ดี
มันบ่แข็งแรง
บ่เพิ่นตรวจแล้วเชื้อปกติแต่ว่า
เฮ้ยเสี่ยวแบบกันสัมผัสค้าขางนี่อย่าเบาหมดลูกย้อน
ผู้หญิงเนี่ย
เจ้าบ่เจ้าบ่เสื้อปกติ
หหน้าตาจริง หน้าตาจริงย้อนทั้งหลยาน
มันบ่ลูก คอยว่า เอาสิจะเอาเด็กหน่อยลองมึงบ่
มันบ่ได้บ่ได้ดอกเพราะ
จะสิหา
เออ
ว่า
ให้อีกบ่
ไปหยัง
เดี๋ยวพ่อใหญ่ไม่
เอาบ่ว่าลองว่าเสื้อเจ้าของมันผ่าน
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว
บอก
บ่
เออเอาเอาเอาเด็กหน่อยก่อน
กันเดินว่า ลง พ่อใหญ่สิมันมันมีอารมณ์เลย
บ่แม่นข่อยถามเจ้านี่ว่า
เฮ้ย
ผู้แรกเจ้านั่นผู้แรกเจ้านั่นอายุเท่าตำใด
เออ
จำกันอ๋อ
เอาเด็กหน่อย
ซ้ำกัน
อายุหลายกว่าสองปี
ลอง
อายุหลายกว่าเจ้า
สองปี
นั่นที่เรามันผิดตรงนี้
เอาก็ตอนนั้นเนาะ
บ่ตอนนั้นก็สร้าง เจ้านั่นจะเอาตรงเล็กหน่อยก่อน
บาดนี้ผู้ผู้นี้ก็
เฮ้ย
นี่
ทอกัน
กูอยากตีกลอง
ผู้
อายุ
สุดเลย
ในทอกัน
ปีเดียวกันปีเดียวกัน
ปี
ยัง
ปี
เดียวกัน
ยังอยู่อยู่บ่เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
เดียวกัน
เรียน
นี้ยังอยู่
บันนี้แม่แม่
กันแล้ว
นำกันบ่
บันนี้แม่แขกกันเลยว่าสิเอาอันเล็กหน่อยกว่า
อยู่ ไปไปมามา
ต้องตองตอบคำถามไปได้เด้เออ
น้ำเสื้อเพิ่นนี่ได้บ่ดี
ผู้หนึ่ง
แม่แขกกันเลยว่าสิเอาน้ำเสื้อเอ้
มันมันทำลายน้ำแข็งมัน
น้ำเสื้อเจ้าบ่ดี
ยเอาเอาเอา
เขาตรวจเชื้อแล้ว
เอาคนที่อายุหน่อยกว่า
มันมันแบบว่าเชื้อมันปกติเพียงแต่ว่าผู้หญิงนั่นเขา
เอาจังสิสรุปแล้วเท้าแขก เอาเอาเมียเด็กหน่อยใส่จะคนหนึ่ง
สุขภาพมันบ่ได้
ลองทดสอบ
เอาสิ
เมีย
เบิ่งลอง
เฮ้ย
เมีย
เบิ่งเฮ้ยเออฟัง
เฮ้ยเฮ้ย มึงไปหากูอยู่ช่องจอม
เดี๋ยวเราเขมรเขาว่า
กูจิเพ้อมึงได้ บ
บ่ฮู้ว่าอิหยังเฮาบ่ทันได้ว่าหยังให้แค่ไปหาซื่อๆ
ทดสอบน้ำเชื่อ เออ ไปทดสอบไป
เออไปหา
แต่เหลือ
ทดสอบ
ซื่อๆ
หน่อยเดี๋ยว
เออ
ไปปรึกษ
กูมาหามึงอีก
ไปเล่น
า
เด้อสิว่าได
เออ เออ
เอาเพิ่นนี่ไอ้สองคนนี่ยังบ่ผ่านเลย
เอ้ยมันขึ้นหมอไอ้
แสดงว่าสองคนบ่ผ่านแสดงว่าเสื้อบ่
ไอ้
ต้องพิจารณาเจ้าของ
ได้อีก ต้อง
อะไร
ได้นี่
พิจารณาเจ้าของยาสิว่ามาเลยเอ่อ
หมอหมอหยังกะทุกคนเนาะทุกคน
ปากบ่ลูกเมีย
ทุกคนทุกคน
มัน
บ่ดี
เป็นหยัง
ก็แนะนำอยู่แล้ว
มาเลยไอ้
คนลูกไป
อย่า
ยา
เป็นลูกเมีย
ตี
อันนั้นว่า
บ่ลูก
อย่า
เพราะว่า
เพื่อนมาติ
ตีอันนี้มันบ่ได้
เฮาหนึ่ง เขาบอกคนว่าเขาเดียวมาสุด
บ่มันบ่แม่นมันบ่แม่นมัน
เออ
เดียวหยองสินะ
ขึ้นอยู่กับเจ้าของ
มัน
เออ
เออ
ก็เลยว่ายาแล้วลอง
นี่นี่เหี่ยวหยอดเป็นเสียวกันได
ให้เงี้ยหยอด
นี่เหี่ยวหยอด
ไอ้เดียวมาสุดเนาะเพราะว่า
ซื้อแป๊บ
ว่ากินไม่โบเนาะ
ซื้อแป๊บ
ฮะ
กูกูเศร้าคบแล้วเว้ยเด้อ
ไปหาหมอหมอเพิ่นว่า มันก็อย่างนั้นแหละครับเพราะว่าถ้าอายุเลยห้าสิบนี่มันผู้ชายมัน
ซื้อแม่เปิดมาใส่ดิดิ ไอ้ ไอ้แขกไอ้แก้วไปซื้อแพมเพิร์สมา
หลายคนจะเป็นแบบนี้
เอาผู้ชายทำไมไม่เหี่ยวไม่สุดอ่ะเอาให้ถามในเฮาแต่ไม่แต่ไม่ยิ่งเดี๋ยว
มันฉี่ไม่สุด
มันเป็นอะไรอ่ะ
หมอ
คนหมอทุกคน
เออ
คนว่า
เธอไม่ไปคลิปออกให้มันสุด
มันเป็นปัญหาที่ไตคนว่าเอ้ยไต
บ่ สรุปแล้วข่อยว่า
โอ้ไต
เขาว่าเขาก็รู้
บ่แม่นได้ผู้
ไตไตแมนแมน
ไตเลยเป็น
เออเออ
ไตไต
เรื่องของไต
เออ ไต
มันเป็นกับผู้ชายเท่านั้นแหละ
บ้านนี้แม่น
ปกติสก่อนน่ะสู้จะหมดเลย
โบ
แม่น
บ่ยาก
แม่นสิคือผู้หญิงนั่นล่ะ
แต่ว่าตอนนี้บัดนั้นเก็บแล้วยังนี่ยศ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 เรื่อยๆละ
เออแบบเหมือนเหมือนบ่บ่
มาเลย
มันบ่
เสด็จ
ตกใจตอนแรกเป็นโอ้ยเป็น
สุด
เออ
ยังไงวะ
เออ
ไปหาหมอหมอมันว่ามันมันเป็นหลายคนแบบนี้มันเป็นตามวัยแต่
เป็นไต มันเป็นไต
เออ
ไม่ใช่เป็นทุกคน
เหรอ
เออ เป็นทอทอทออันอัพ
ไม่แก้ยังไง ก็ไม่รู้แก้ยังไงก็ต้องกินยา
ดูแลไต
ดูแลสุขภาพ
โอ้ย ตัวนั้น
ออกกำลังกาย
ตัวนั้น
เอ้าเหรือ
น้ำเสื้อบ่ดี
เออคำสรุปแล้วก็ต้องเชื่อว่าดีคือว่า
เออ
น่ะเห็นบ่
กันดีมันก็มีแล้วเนาะ
สรุปสรุป
ใช่ ผู้หญิงเขานั่น
บ้านนี้มื้อเช้านี้อัน
อย่าไปว่าผู้หญิงก็จะว่าผู้หญิง
อันมื้อเช้านี้สารวัตรสมคิดว่าจังไดก่อนเฒ่าเว้าแบบหยาบคายแฮงเนาะเฒ่าเนาะลองเว้าเบิ่งเฒ่าเพิ่นวางไดหือโตน่ะแหมบ่มีลูกแหมเพิ่นวางไดก่อ
มันวางไหนวะ เอาเพียว อ๋อมันบ่ได้เอายัง
เออ
เออกู
เกาะคน.